โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับผมวันนี้จะมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องการนำเอา Harmonic Note ไปใช้นะครับผมก็เราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า Harmonic Note มันคืออะไร จริงๆแล้วโน้ตที่เราเล่นอยู่ทุกๆตัว Natural Note ธรรมดาเนี่ย ที่เราเล่นไปเนี่ยมันก็จะมี Harmonic ลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วนะครับความเป็นจริงเนาะแต่ถ้าเราจะเล่นให้มันชัดใช่ไหมปกติแล้วมันจะอยู่ที่ fret ห้ากับ fret เจ็ดใช่ไหมครับเราเพียงแค่เอานิ้วแตะแล้วก็ดีดใช่ไหมครับให้สายมันสั่นไม่ต้องกดใช่ไหม ใช่ไหมครับหรือ fret ที่สิบสองก็ได้มันก็จะชัดดี อ่าเสียงออกมาชัดแค่แตะเฉยๆแตะแล้วปล่อยเลยก็ได้นะครับเนี่ย อ่าไม่ต้องกดใช่ไหมครับก็จะได้เสียง Harmonic Note ชัดๆขึ้นมาแล้วแต่เพียงแต่ว่าที่ fret อื่นมันก็มีอีกนะ fret สี่เงี้ย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้ยินชัดเท่ากับ fret ห้า fret เจ็ดแล้วก็ fret สิบสองนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดนะครับให้ไปลงเรียนในคอร์ส วิดีโอออนไลน์นะครับคอร์ส Pro Bass in One Course ของผมเองนะครับก็ช่วงโปรโมชั่นอยู่นะขายของนิดนึงนะครับทีนี้อันนี้คือผมเรียกมันว่า natural harmonic ที่มันเกิดขึ้นในคอเบสปกตินะครับทีนี้ ถ้ามันไม่ปกติอะนะครับเราสามารถที่จะจับโน้ตสมมติผมจับตัวโดใช่ไหม ตัว C เนี่ยนะครับ fret สามสายสามเนี่ยนะครับ อ่าเราก็นับไปสิบสอง fret ก็ได้นะครับมันก็จะมีตัวโดที่เป็น octave อ่าเป็น harmonic note สิบสอง fret อยู่ตรงนี้นะครับเราจะเอานิ้วนิ้วหนึ่งเนี่ยวางไว้ให้มัน แตะไว้เฉยๆแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับมันก็จะเกิด harmonic note ขึ้นมาหรือว่าเราแค่ กระแทกมันลงไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็ได้ harmonic note ที่ชัดขึ้นเหมือนกันนะครับหรือว่าจะนับมา ห้า fret ก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ย นะครับ เจ็ด fret อย่างนี้ อ่าก็จะได้เป็นเสียง harmonic note อย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วแต่ความชัดของแต่ละโน้ตด้วยเนาะถ้า set up คอมาดีๆ set up touching มาดีๆเนี่ยเล่น harmonic เนี่ยสนุกเลยนะครับอยู่ที่การ set up ด้วยนะครับทีนี้ เราจะเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างนะครับอันนี้ผมอธิบาย harmonic คร่าวๆเนาะใครอยากรู้ลึกไปลงเรียนนะครับ แน่นอนนะครับเราใช้ในการตั้งสายได้นะครับอย่างกับ fret ห้า fret เจ็ดเนี่ยนะครับของแต่ละสายเนี่ย สายล่างใช้ fret เจ็ดสายบนใช้ fret ห้า อ่ามันเป็นโน้ตเดียวกันก็คือใช้ในการเทียบเสียงได้เนี่ย อ่ะสำหรับสำหรับเบสเนี่ยได้ได้ทุกสายนะครับกีตาร์นี่ ไม่ทุกสายนะครับเทียบไม่ได้ทุกสายเนาะก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้ในการเล่นเบสจริงๆล่ะมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับก็อย่างจากโก้มาคัสมิลเลอร์อะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันใช่ไหมครับสร้างขึ้นมาเป็นเพลงเลยแหละนะครับหรือว่าถ้าเราจะเอาไปใช้ใน groove ในการเล่น bass line ของเราจริงๆเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้นะครับได้ง่ายเลยสมมุตินะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู เป็น one two three five นะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะอันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเราจะไปเล่นเป็นบรรเลงอ่ะได้ไหมนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะ ไม่ได้เตรียมเพลงอะไรมาเอาง่ายๆสักบาร์นึงอ่ะสมมุตินะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ได้นะครับสบายเลยนะครับผมเนาะก็ คือมันใช้ได้หลากหลายมากๆนะครับจะ slap ไปด้วยแล้วก็ มีเล่น harmonic ไปด้วยก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ได้เยอะจริงๆนะครับ tapping อะไรใช้ได้หมดเลยนะครับทีนี้ก็เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่การฝึกซ้อมของเราแล้วก็นำไปใช้ผสมผสานในการเล่นดนตรีของเราแล้วนะครับผมใช้ได้หลากหลายมากๆเนาะก็ ถ้าใคร เอาไปฝึกแล้วนะครับสามารถใช้ได้ยังไงบ้างนะครับลองเอามาแชร์มาแบ่งปันกันดูในช่วงนี้ละกันเนาะก็คอมเมนต์ทิ้งไว้โพสต์คลิปส่งมาให้ผมก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของเบส trick เบสต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาทางเพจ Kru Film Music Expert ก็ได้แล้วเราจะเอามา พูดคุยกันในช่วงนี้นะครับแบ่งปันกันในช่วงนี้หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนเบสอย่างจริงจังนะครับตั้งแต่ basic เบื้องต้นเลยนะครับจนระดับโปรเลยเนาะคอร์ส Pro Bass in One Course เปิดแล้วนะครับเป็นวิดีโอออนไลน์ทาง Facebook นะครับก็สามารถเรียนได้ตลอดที่คุณว่างแล้วเมื่อไหร่ที่สงสงสัยไม่เข้าใจก็สามารถ อสอบถามกลับเข้ามาได้เราจะนัดเวลาการเพื่อที่จะวิดีโอคอลกลับไปอธิบาย สอนให้เข้าใจนะครับก็คือเหมือนคุณมีโค้ชติวส่วนตัวจนคุณเก่งคุณโปรเลยนั่นแหละนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับติดตามกันต่อไปในคลิปถัดไปทาง Kru Film Music Expert ครับผมสวัสดีครับ